ด่วนสุดช็อกทั่วเอเชียเมื่อแฟนกีฬานานาชาติต่างพากันตะลึงหลังทีมชาติไทยสร้างผลงานระดับประวัติศาสตร์จนยอดผู้ชมทะลุล้านภายในเวลาไม่นาน ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงเรียกเสียงฮือฮาในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังดังไปไกลจนประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเกิดกระแสถกเถียงอย่างหนักว่าไทยทำได้อย่างไร เหตุใดการแข่งขันระดับเอเชียที่หลายชาติเตรียมตัวมานานกลับถูกไทยแซงหน้าไปอย่างเหนือความคาดหมายเรื่องราวนี้เริ่มจากการแข่งขันครั้งสำคัญที่ทุกสายตาจับจ้องทีมไทยในวันที่ไม่มีใครคาดหวังกลับทำผลงานเหนือชั้น ความมั่นใจ การวางระบบทีมโค้ชที่มองเกมขาดและสไตล์การเล่นที่คมกริบทุกจังหวะตัดสินใจแม่นยำราวกับถูกออกแบบไว้แล้ว ความเร็วความกล้าและใจที่ไม่ยอมแพ้คือจุดพลิกที่ทำให้คนดูทั้งสนามเหมือนถูกดึงเข้าสู่พายุแห่งความมัน ทุกคะแนนที่ได้เสียงเชียร์ดังจนสั่นสะเทือนฮึกเหิมราวระเบิดพลังไว้กลางจอ ผู้บรรยายชาวต่างชาติยังตกใจจนถึงขั้นเอ่ยปากชมว่านี่คือทีมที่ไม่ควรมองข้ามไทยเล่นอย่างมั่นคงตั้งแต่ต้นเกม ครึ่งแรกอาจเหมือนสูสีแต่เมื่อเกมไหลเข้าจังหวะไทยก็เหมือนเครื่องยนต์เทอร์โบที่ค่อยๆเร่งขึ้นอย่างไม่หยุดพักเสียงแฟนบอลเริ่มเชียร์ดังขึ้นเรื่อยๆความกดดันที่โยนกลับไปสู่ฝั่งคู่แข่งทำให้เวียดนามเล่นผิดพลาดมากขึ้นเรื่อยๆและเมื่อถึงเวลาชี้ชะตาไทยก็ระเบิดฟอร์มเหมือนภูเขาไฟแตกจนฝ่ายตรงข้ามแทบตั้งตัวไม่ทันภาพซ้ำช้าในไฮไลท์เผยให้เห็นถึงทักษะระดับสูงทุกจังหวะบิดเกมทุกการเปลี่ยนทางเหมือนคมมีดของนักฆ่าที่ฟาดลงอย่างเฉียบคม โลกโซเชียลเริ่มแตกกระจายชาวต่างชาติแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือด โดยเฉพาะเวียดนามที่รู้สึกเหมือนความหวังถูกปล้นไปต่อหน้าต่อตา หลายความเห็นถึงขั้นใช้คำแรงว่าไทยคว้าโอกาสที่พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นของตัวเอง บางคนยังกล่าวหาว่าเป็นเพราะจังหวะโชคช่วย แต่ขณะเดียวกันเสียงจากแฟนเวียดนามอีกหลายคนกลับยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าไทยสมควรชนะเพราะเล่นดีกว่า ชัดเจนกว่าและเด็ดขาดกว่าความจริงที่ไม่มีใครเถียงได้คือการแข่งขันนี้ทำให้ชื่อประเทศไทยดังขึ้นระดับทวีป ผู้ชมจากอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียเกาหลีญี่ปุ่นยังเข้ามาร่วมวงคอมเมนต์และแสดงความทึ่งต่อผลงานไทย บางคอมเมนต์เขียนว่าไทยกำลังกลายเป็นตัวแทนความหวังใหม่ของเอเชีย หากยังพัฒนาต่อเรื่อยๆวันหนึ่งอาจขึ้นไปท้าทายระดับโลกได้แบบเต็มตัว เสียงยอมรับนี้คือหลักฐานชัดว่าฟอร์มไทยวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์จากการฝึกซ้อมอย่างหนัก ความเป็นทีมที่เหนียวแน่นและจิตใจที่แข็งแกร่ง ในขณะเดียวกันสื่อออนไลน์ในเวียดนามจำนวนไม่น้อยเริ่มตั้งคำถามกับระบบฝึกซ้อมของประเทศตนเอง ทำไมการเตรียมทีมมายาวนานความหวังจากแฟนๆหลายล้านกลับถูกทำลายลงในเวลาไม่นาน ชาวเวียดนามบางส่วนยอมรับว่าพวกเขาประเมินไทยต่ำเกินไป คิดว่าไทยเป็นคู่แข่งที่ไม่หนัก แต่ผลลัพธ์กลับสวนทางเมื่อเกมจริงเริ่มขึ้นไทยคือคนที่คุมจังหวะ ทำเกมน่าเล่นเกมรับแน่นและตอบโต้เร็วราวสายฟ้า สุดท้ายเวียดนามแทบไม่มีพื้นที่ให้สร้างสรรค์อะไรได้เลย ทันทีที่จบแมตช์สื่อไทยหลายช่องไลฟ์สดดีใจกันลั่น ผู้ประกาศถึงกับพูดเสียงสั่นว่าภูมิใจที่ได้เห็นโมเมนต์เช่นนี้ในชีวิต เหตุการณ์นี้ทำให้ชื่อไทยติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว ผู้คนแห่ค้นหาคลิปย้อนหลังยอดวิวพุ่งแตะหลักล้านในไม่กี่ชั่วโมง ความภูมิใจของชาติถูกส่งต่อแบบไฟลามทุ่ง ผู้คนแชร์คลิปรายงานข่าวพร้อมแคปชั่นว่า ไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญไทยคือความตั้งใจ คำนี้คือสัญลักษณ์แห่งการยืนระยะของไทยในวงการกีฬาเอเชีย แฟนบอลไทยจำนวนมากเขียนคอมเมนต์ด้วยน้ำตา บางคนบอกว่าเขาเชียร์ทีมนี้มาตั้งแต่ยุคยังไม่มีใครสนใจ วันนี้คือวันที่ความพยายามและความเชื่อกลายเป็นจริง เด็กหลายคนประกาศว่าจะโตขึ้นมาฝึกหนักเหมือนรุ่นพี่เพื่อสักวันจะขึ้นแท่นคว้าแชมป์บ้าง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความดีใจในวันนี้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยอีกนับหมื่น นี่แหละพลังของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ชาวต่างชาติอีกกลุ่มยังบอกว่าไทยไม่เพียงเก่งในสนาม แต่ยังมีความเป็นมืออาชีพในการควบคุมอารมณ์ เก็บความเยือกเย็นเวลาเกมกดดัน และกล้าเปิดเกมบุกแม้จะถูกกดดันกลับ ความเป็นทีมเดียวกันคือกุญแจทอง ทุกจังหวะส่งต่อทุกสเต็ปเดินเกมเหมือนถูกโยงด้วยเชือกเส้นเดียว ไม่มีใครยอมให้เกมหลุดมือความลงตัวนี้ทำให้เวียดนามถึงกับพูดในหลายเพจว่าไทยกำลังขึ้นยุคทองครั้งใหม่ เมื่อข่าวนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างต่อเนื่อง คลิปคอมเมนต์ของเวียดนามเริ่มแพร่กระจาย บางคนเขียนด้วยความสะเทือนใจว่า เรามีโอกาสแต่มันหลุดไปต่อหน้า ขณะที่อีกฝ่ายตอบกลับว่า อย่าโทษโชคไทยทำได้เพราะเขาพร้อมกว่า กระแสโต้เถียงนี้ยิ่งทำให้คลิปการแข่งขันถูกนำกลับมาดูซ้ำเป็นหมื่นเป็นแสนครั้งแต่สิ่งที่เห็นตรงกันคือความจริงว่าฟอร์มไทยวันนั้นเหนือกว่าอย่างปฏิเสธไม่ได้ เวลาไม่นานหลังจากนั้นโค้ชชาวต่างชาติหลายคนออกมาวิเคราะห์และชื่นชมไทยว่าเป็นทีมที่กำลังจะเป็นแบบอย่างในอนาคต โดยเฉพาะการพัฒนาทักษะพื้นฐานการสร้างนักกีฬารุ่นใหม่และระบบฟิตเนสที่ชัดเจนเขายังบอกอีกว่าหากไทยรักษาความสม่ำเสมอ วันหนึ่งจะไม่เพียงชนะในเอเชียแต่จะชนะบนเวทีโลก เหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะหนึ่งเกม แต่คือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง Facebook ไอ จี TikTok เต็มไปด้วยคลิปตัดไฮไลท์ คนไทยจำนวนมากนำเพลงปลุกใจมาใส่ประกอบภาพช่วงทีมชาติไทยโกงความตายกลับมาแซงในช่วงท้ายจนทั่วโลกตะลึง บางคนทำคลิป reaction ตอนดูสดแล้วร้องไห้ บางคนถึงกับทุบโต๊ะดีใจเรียกได้ว่าเป็นวันที่ความรักชาติพุ่งสู่ขีดสุดอย่างแท้จริง ยอดผู้ชมถ่ายทอดสดทะลุล้านภายในเวลาหลักชั่วโมง ยิ่งทำให้ต่างชาติต้องยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทยยืนอยู่บนจุดที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และแม้เวียดนามบางคนจะเจ็บใจแต่เสียงส่วนใหญ่ยอมรับว่านี่คือบทเรียนสำคัญว่าความประมาทอาจทำให้แพ้ได้ในพริบตา พวกเขาเขียนว่า เราต้องกลับไปฝึกใหม่และพัฒนาให้ถึงระดับไทยในวันนี้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การแข่งขันในอนาคตยิ่งดุเดือดขึ้น เมื่อคู่แข่งต่างรู้แล้วว่าหากชนะไทยไม่ได้ก็ยากที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดในเอเชีย ทุกวันนี้ชื่อของชัยชนะครั้งนั้นยังถูกพูดถึง ยอดเข้าชมยังเพิ่มต่อเนื่องหลายคนบอกว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นในชีวิต การเปลี่ยนจากความหวังสู่ความจริงในเวลาสั้นๆ สะท้อนว่าจิตใจคนไทยไม่เคยยอมแพ้ต่อความเป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จที่เกิดไม่ใช่เพราะโชคแต่เป็นเพราะเลือดเหงื่อและน้ำตาที่สั่งสมมานาน ความรักทีมชาติทำให้แฟนๆลุกขึ้นเชียร์จากหัวใจ เอเชียต้องหันมามองไทยใหม่ไม่ใช่คู่แข่งระดับกลางอีกต่อไป แต่คือทีมที่พร้อมเขย่าบัลลังก์ทุกชาติในทวีปนี้ เวียดนามอาจเจ็บปวดแต่ก็ยอมรับ ส่วนคนไทยได้เห็นแล้วว่าศักยภาพในตัวเรามีอยู่จริง เพียงแค่ต้องเชื่อและเดินหน้าต่อไป ชัยชนะครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์บทใหม่ วันหนึ่งไทยอาจไม่เพียงสร้างความตะลึงให้เอเชีย แต่จะทำให้ทั้งโลกต้องลุกขึ้นยืนและปรบมือให้ในฐานะแชมป์ที่คู่ควรที่สุด